แม่ลูกกินข้าวไปทะเลาะกันไป ดูมีความสุขไหม กินข้าวไปทะเลาะกันไป
เขาไม่กินเหรอ
ฮะ
เขาไม่กินเหรอ
ฉันเหรอ ฉัน เสียสลายพวกเธอฉัน กินเหงียนพวกเธอทีหลังก็ได้ฉันเป็นคนอย่างเงี้ย
กินเหงียนคืออะไร
ก็กินเศษๆเหลือๆกินเนี่ยภาษาอีสานเขาเรียกว่าเหงียน
มันทำไมมันกินเหล้า
ไม่อะ ฉันอยากกินข้าวร่วมพากับเธอ
ไม่หนูหิวหนูก็เอาใส่โอ๊ยไม่ใช่ ยังไม่อิ่มหนูก็ใส่อีกหมูอ่ะหมูหมู
ใส่ลูกเปิดไฟ เปิดไฟลูกเปิดไฟ
อีสมู
เปิดยังไง
นั่นน่ะบิดตรงนั้นน่ะบิดตรงนั้นโอเค
เอาวุ้นเส้นไหมลูก คุณลูกค้า
สุดให้สุดเลย
วุ้นเส้นไหม
เอ้าทำไมไม่ติดแล้วเป็นไงไม่ติด
อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ อ้าวตรงนี้พ่อปิดสวิตช์
เอาวุ้นเส้นไหม ไม่ทันละ
ไม่เอาไปก็ได้
ดูสิ หน้าเหมือนใครก็ไม่รู้ไม่รู้เก็บมาเลี้ยงจากถังขยะ
พ่อเป็นคนพูดเองนะ
หน้าเหมือนแม่
ฮ่า
ว่าพ่อรักหนูมาก
หน้ามัน
พ่อแบบบอกว่าเออตอนหนูเกิดมาพ่อดีใจมากเลย
ฮะ
<laughs>
เฟสเฟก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 
เฟกอะไรพ่อพูดมันจะ10 กว่ารอบแล้วมั้ง
เฟกเฟก ฮะ
หนูให้มันเดือดก่อนลูกเข้าใจ
การแสดงลูกมันเป็นการแสดง